ถ้าเข้าใจเรื่องสายของพัดลม การหารุ่นแทนก็จะไม่ยากนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับสายของพัดลม เรื่องนี้มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์เกี่ยวกับการทำโปรเจกต์ควบคุมความเร็วรอบพัดลมนะครับ รวมถึงการต่อสาย การซ่อม การหารุ่นแทน เพราะว่าพัดลมบางรุ่น หาไม่ได้นะครับ ต้องหารุ่นแทน อะไรหายาก ถ้าเข้าใจเรื่องสายของพัดลม การหารุ่นแทนก็จะไม่ยากนะครับ ตามที่เห็นโชว์อยู่ตรงหน้านี่นะครับผมเห็นว่าพัดลมจะมีหลากหลายนะครับ อย่างตัวนี้ก็2สาย อย่างตัวนี้ก็3สาย นี้ก็4สาย ตัวนี้ก็5สายนะครับ จะอธิบายเป็นตัวๆไปนะครับ จะได้เข้าใจเป็นลำดับขั้นไป ขอเอาย้ายพัดลมออกจากหน้าจอก่อนนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้กระดาษในการอธิบายด้วยขอเริ่มจากพัดลม2สายก่อนนะครับ 2 wire นะครับ พัดลมหน้าตาแบบนี้นะครับ เป็น brushless DC motor คำย่อมันที่เขาใช้ในสื่อสารระหว่างนานาชาติก็คือ BLDC นะครับ brushless DC motor ก็จะมีนิยมใช้งานก็มี 5 โวลต์ 12 โวลต์ 24 โวลต์ เจอประจำเลยครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานคอมพิวเตอร์หรืองานอุตสาหกรรม ถ้างานคอมพิวเตอร์ก็ 12 โวลต์กับ 5 โวลต์ ถ้างานอุตสาหกรรมจะใช้ไฟที่สูงขึ้นก็คือ 24 โวลต์นะครับ การจะควบคุมความเร็วรอบของพัดลม BLDC เนี่ยนะครับ 2 สายเนี่ยมี 2 สาย ก็จะทำการควบคุมปริมาณกระแสนะครับ อย่างตัวอย่างที่ทดลองครั้งก่อนๆนะครับ คลิปก่อนๆ ก็จะเป็นการควบคุมความกว้างของพันนะครับ การปรับความกว้างของพันหมายถึงปรับระยะเวลาในการออน หมายถึงให้กระแสไหลมากขึ้นนะครับ ถ้ากระแสไหลมากขึ้น พัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ T1 ส่วน T คูณ100นะครับ ถ้าตัวนี้กว้างนะครับผม ปรับพันให้กว้างมากขึ้นนี่หมายถึงระยะเวลาในการ on ระยะเวลาในการ on มากขึ้นนะครับ ปริมาณกระแสก็จะไหลมากขึ้น ทำให้มีสนามแม่เหล็ก ข้างในนี้มากขึ้นนะครับ พัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้นนะครับ ถ้าพันยิ่งกว้างมากขึ้นนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะยิ่งหมุนแรงขึ้นนะครับผมหมุนเร็วขึ้น ถ้าพันแคบนะครับ แคบลง พัดลมก็จะช้าลงนะครับ นี่คือหลักการควบคุมพัดลม2สายแบบนี้นะครับ ตามที่เอาสโคปจับนะครับผม เป็นตัวควบคุมความเร็วมอเตอร์ ที่เป็นสำเร็จรูปมาจากโรงงานนะครับผมเป็นโมดูล ก็คือ amplitude นะครับผมตรงนี้ระดับแรงดันตรงนี้มันจะไม่เปลี่ยนนะครับ amplitude ของพันนี้จะคงที่ ที่เปลี่ยนก็คือ ความกว้างของพันนะครับผมหรือความถี่ของพันเนี่ยมันจะเปลี่ยน ถ้าพันแคบพัดลมหมุนช้า ถ้าพันยิ่งกว้างมากขึ้น หรือว่า duty cycle มากขึ้น พัดลมก็จะหมุนเร็วขึ้น นี่คือหลักการควบคุมพัดลม2สายนะครับ ต่อไปจะเป็นพัดลม3สายนะครับ พัดลม3สายก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างจริง เห็นไหมครับ อันนี้ดำแดงเหลืองนะครับ อันนี้ดำแดงขาวนะครับ พัดลมมี3สายเรียกว่าพัดลมมีเซ็นเซอร์นะครับผม หรือว่าสายที่3นี่จะเป็นสาย output นะครับ เซ็นเซอร์ output นะครับ พัดลมแบบนี้ สายที่3นี่ไม่ใช่สายควบคุมความเร็วของพัดลมนะครับผม เป็นสาย output ก็คือมีสัญญาณออกมาจากตัวพัดลมนะครับผม หรือเป็น มี2แบบนะครับ แบบที่1ก็คือ ดำแดงเหลืองแบบนี้ สัญญาณที่ออกมามันจะเป็นพันนะครับผม หรือ เรียกว่า speed signal นะครับผม Tacho signal ก็เรียก มี2ชื่อ Speed Signal กับ Tacho Signal ถ้าเป็น speed signal นะครับ สัญญาณที่ได้มันจะเป็นพันอย่างนี้ครับ สัญญาณพัน ตัวที่2นะครับ ชนิดที่2ดำแดงขาวแบบนี้ สายสีขาวอย่างนี้เป็นสาย output เป็นล็อกโรเตอร์นะครับ คำว่าล็อกโรเตอร์ก็คือ เมื่อเราจ่ายไฟให้มันแล้วนะครับ พัดลมไม่หมุนอย่างนี้ครับ อันนี้คือล็อกโรเตอร์ล็อกนะครับผม ใบพัดล็อกแกนล็อก เวลาที่มันล็อกนะครับอย่างเงี้ย สายสีขาวนี่นะครับผม มันจะมีสัญญาณแรงดันออกมานะครับ แรงดันที่ได้นี่แต่ละยี่ห้อนี่ผมวัดดูแล้วนี่มันจะไม่เท่ากันนะครับผมแต่จะมีระดับหนึ่งยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็น ล็อกโรเตอร์นะครับ Signal ล็อกโรเตอร์ Signal นี่อาจจะเป็น 3 โวลต์ หรือ 5 โวลต์ ตัวนี้สามารถใช้มิเตอร์วัดได้เลยนะครับ การจะวัดสัญญาณที่ออกจาก พัดลมชนิดนี้นะครับผมล็อกโรเตอร์เนี่ยต้องเอา R มาต่อตรงนี้นะครับ R สมมติปากกาเป็น R กันแล้วกัน นะครับ R มาต่อตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็ต่อกับไฟสายสีแดงนะครับการต่อวัด ปากกาเป็น R แล้วก็นี่ ต่อเข้ากับสายสีแดงนะครับผมแรงจ่าย เวลาที่เราวัดเราจะวัดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นOpen Collector นะครับผมต้องต่อโหลดให้มันก็คือเป็น R เป็น R pull up นะครับผมจึงจะวัดสัญญาณตรงนี้ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ จะใช้สโคปวัดสัญญาณพันแบบ Speed Signal เนี่ยต้องต่อ R pull up ให้มันก่อนนะครับผมแล้วก็ใช้ สโคปจับที่สายสีเหลืองครับ ต่อไปเป็นพัดลม4สายนะครับ นี่พัดลม4สาย12โวลต์นะครับ สายที่3สีเหลืองนี่ก็จะเป็น Speed Signal นะครับผม มีพันออกมาแบบนี้ มีตัวอย่างเพิ่มเติมครับ อันนี้พัดลม4สาย24โวลต์นะครับ ขอวางนิ่งๆก่อนครับให้กล้องมันโฟกัสก่อน สายสีเหลืองนี่ก็เป็น Speed Signal นะครับผมเป็น Output นะครับ มีสัญญาณพันออกมา สายสีน้ำตาลนี้เป็นสาย Input นะครับ ก็คือเป็นสัญญาณ PWM ใช้ควบคุมความเร็วรอบของพัดลมนะครับ ถ้าเราจะต่อแค่2สายหมุนไหมหมุนครับ ถ้าจะควบคุมความเร็วรอบต้องควบคุมผ่านสาย PWM นะครับผม เป็น Speed Control ตัวนี้นะครับ จะไม่ต่อสายนี้ก็ได้นะครับ แต่จะใช้งานให้ครบฟังก์ชันก็จะใช้กับบอร์ดก็ต้องต่อสายทุกตัวครับ มีตัวอย่างเพิ่มครับ อันนี้อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ เป็นพัดลมมี4สายเหมือนกันนะครับ ดำแดงก็บวกลบนะครับ สายสีเหลืองก็เป็น Speed Signal เป็น Output นะครับ สาย Input นะครับ หรือสาย PWM นะครับผม เรียกชื่อว่า Speed Control นะครับ ส่วนสาย Output นี้เป็น Speed Signal นะครับ นี่ครับผม ถ้าจะหารุ่นแทนก็หารุ่นที่มันมีฟังก์ชันบวกลบ Input Output นะครับผม ดูว่าสายแต่ละเส้นทำหน้าที่อะไรนะครับ สังเกตว่า2ยี่ห้อนี่นะครับ สีของสายมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราก็ดูหน้าที่ของสายเป็นหลักครับผมไม่ต้องดูสีของสาย โดยเอาชื่อรุ่นนี้ไปดูใน Data Sheet ว่าสายไหนเป็น Input สายไหนเป็น Output นะครับผมแต่ละสายมีฟังก์ชันอะไรนะครับ จะได้ไม่ต้องเดาครับผมเอาเป๊ะๆเลยก็เอาชื่อรุ่นพัดลมไปเช็คดูใน Data Sheet ดีกว่านะครับ พัดลม4สายจบไปนะครับ ต่อไปดูตัวอย่างพัดลม5สายบ้างนะครับนี่คือพัดลม5สายนะครับ เป็นพัดลม AC นะครับ แบบ DC ก็มีครับ แต่ตัวอย่างที่ผมมีเป็นพัดลม AC นะครับ ควบคุมรอบได้นะครับ ท่านก็เอาชื่อรุ่นเนี่ยไปดู Data Sheet แล้วก็ใน Data Sheet มันจะมีบอกชื่อของสายนะครับ ผมว่าแต่ละสายเป็นสายอะไรเป็นฟังก์ชันอะไรนะครับ สาย line สาย neutral สาย Input Output สาย Control นะครับ ตัวนี้ห้ามเดานะครับ ให้เอาชื่อรุ่นไปดู Data Sheet ดีกว่านะครับ เพราะว่าการเดามันเป็นไฟ AC นะครับ ผมมีโอกาสพลาดนะครับ เอาชื่อรุ่นนี้ไปดูนะครับผมใน Data Sheet มันจะมีแนะนำการ control ด้วยนะครับ ผมปริ้นมาให้ดูแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเดาว่าสายดำแดงนี่เป็นสาย line กับ neutral เนี่ยถือว่าพลาดนะครับผมถือว่าผิด เพราะว่าใน Data Sheet เนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เนี่ยผมปริ้น Data Sheet มาให้ดูแล้วครับ นี่ครับผมใน Data Sheet นะครับ เห็นว่าสายสีแดงนะครับ เป็นสายลายนะครับ สายสีน้ำเงิน blue เนี่ยนะครับผม เป็นสาย neutral นะครับ มันแยกกันนะครับ ตัวนี้ต้องยึดตาม Data Sheet เลย สายสีขาว อันนี้ก็คือมีพันออกมาครับผม LF00 นั่นก็คือฟังก์ชัน generator มันเป็น speed signal ครับผม ก็คือเป็นสัญญาณพันออกมา นี่สาย output นะครับ สายสีเหลืองเป็นspeed control นะครับผม หรือ PWM นะครับ อันนี้ก็กล่าวนะครับผมไว้อ้างอิง สังเกตว่า ยี่ห้อนี้นะครับผมรุ่นนี้ มันเป็นรุ่นที่พิเศษนะครับผม การควบคุมรอบของมันน่ะ สามารถควบคุมโดยใช้ PWM ปรับความกว้างของพันนะครับผม กับ Voltage Control ก็คือปรับแรงดันนะครับ ปรับตั้งแต่ 0 โวลต์ถึง 10 โวลต์นี่ ตัวนี้รุ่นนี้สามารถควบคุมได้ 2 แบบ ทั้ง PWM แล้วก็ Voltage Control นะครับ อันนี้มีเนี่ยอธิบายหลักการทำงานของมันไว้เรียบร้อยครับ Voltage Control นะครับ ถ้า0หมายถึงพัดลมไม่หมุนนะครับ ถ้า 9.5 โวลต์หมายถึงหมุน 100% นะครับผม 4,100 รอบนี่เป็น High Speed นะครับผม ถือว่าแรงนะครับผม 3,000 ขึ้นไปนี่เป็น High Speed ครับผม ถ้า 4,000 นี่ก็แรงมากนะครับผม อันนี้ก็เป็นการใช้หลักการ PWM ปรับรอบนะครับ การควบคุมรอบมี 2 แบบนะครับผม ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้สิรุ่นนี้ครับผมรุ่นที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ สามารถนำความรู้เรื่องสายของพัดลม ไปหาวงจรนะครับผมเพื่อปรับรอบความเร็วพัดลมแล้วก็หารุ่นแทนนะครับผมกรณีที่พัดลมบางตัวนี่หายากนะครับ ก็ใช้รุ่นอื่นแทนได้ถ้ารู้ว่าสายแต่ละเส้นทำหน้าที่อะไรมีฟังก์ชันอะไรนะครับ